เร็วเข้าปุ๊กปิ๊กโบเราจะต้องรีบปั้นคุณ Snowman ไปส่งตามบ้านด้วยนะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงนะ
เจ้าโบบอกว่ารีบปั้นอยู่เนี่ยตอนนี้มือเย็นไปหมดแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้าเราจะต้องรีบปั้นให้เร็วกว่านี้เพราะว่าตามบ้านที่เราจะต้องไปส่งนะ ไกลมากแล้วก็หลายบ้านด้วยนะ
รีบๆปั้นเข้าเร็วเข้าเจ้าโบ
ปุ๊กปิ๊กโบตรงนั้นยังไม่ได้ใส่จมูกแครอทเลยนะ
หยิบจมูกแครอทไปใส่ซะ เรานี่ก็หล่อซะด้วยอากาศหนาวแบบนี้ไม่ได้ใส่ชุดกันหนาวมาตั้งนานไม่คิดว่าจะหล่อขนาดนี้นะเนี่ยจริงไหมโบ อะดิ โบ หายไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อตะกี้ยังอยู่เลย เกิดอะไรขึ้นนะ หายไปอยู่ตรงไหนโบ เอ๊ะ เสียงอะไรเอะอะโวยวายอยู่ข้างนอก โบ ไม่อยู่ในห้องนี้แฮะ โบ ไม่อยู่เหมือนกัน
บอปุ๊กปิ๊กใส่จมูกหรือยังอ่ะ
เสียงเหมือนพี่ฝนเลย
หมวกด้วยนะแถมผ้าพันคอด้วยใส่ให้ครบเรียบร้อยหรือยังอ่ะ
ที่บ้านพี่ฝนจัดคริสต์มาสเหรอเนี่ย
เร็วๆเข้าหน่อยเราจะต้องไปรีบรีบไปส่งเขาแล้ว
ท่าทางจะไม่ใช่แค่คริสต์มาสธรรมดาซะแล้วไปดูดีกว่า
ผ้าพันคอยังไม่ได้ใส่เลยนะคุณ Snowman นั้นน่ะ
รู้แล้วล่ะนะฉันไม่ถึงนี่นะให้โบ้ทำสิ
งั้นส่งมาที่ฉันเดี๋ยวฉันจะใส่ผ้าพันคอให้เองก็แล้วกัน
เกิดอะไรขึ้นนะเหมือนเสียงทะเลาะกันเลย
นี่ทางนี้แล้วเข้า
พี่ฝน
โอ้มาพอดีเหรอ
ทำอะไรกันอยู่อะ
นี่ไงกำลังปั้นคุณ Snowman จะไปส่งตามบ้านน่ะ
แล้วโบ้กับปุ๊กปิ๊กด้วยเนี่ยนะ
ใช่โบกับปุ๊กปิ๊กเขารีบมาช่วยล่ะ
บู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 
โบเขาบอกว่าถ้าปั้นคุณ Snowman เรียบร้อยแล้วพาเขาไปเลี้ยงไก่ทอดด้วย
อ๋อแบบนี้นี่เองเจ้าโบ้ถึงได้ออกมาโอ้โหออกมาเร็วมากเลยนะวันนี้
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายใส่ผ้าพันคอให้คุณ Snowman ตรงนั้นเรียบร้อยหรือยังอ่ะ
ฉันใส่ไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวให้เจ้าโบ้ใส่ให้ดีกว่านะ
ส่งให้ฉันดีกว่าปุ๊กปิ๊กโบใส่หมวกคุณ Snowman ตรงนั้นด้วยนะ
แล้วใครเขาให้เอาไปขายกันเนี่ย Snowman พี่ฝน
อ๋อพี่ฝนไม่ได้เป็นคนขายอาจารย์มะเหมียวเขาบอกว่าให้พี่ฝนปั้นแล้วก็ไปส่งเขาทีนึงน่ะ
อาจารย์มะเหมียวครับขับดีๆไม่ต้องรีบครับ
ไม่รีบได้ไงแล้วมะเหมียวคือว่าตอนนี้นะครับลูกค้าของเราเนี่ยต้องการคุณ Snowman ไปวางไว้ตามบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับมะเหมียว
ปีนี้ขายดีจังเลยนะครับ Snowman เนี่ย
ใช่แล้วแล้วครับก็เลยต้องไหว้วานให้คุณพี่ฝนฝั่งนี้นะครับเขาช่วยปั้นคุณ Snowman ด้วยได้ข่าวว่าเขาปั้นเก่งมากเหรอ
โอ้โหเมื่อกี้เหมือนมีใครมาชนท้ายรถเรานะครับ
ไม่เป็นไรนะมะเหมียวงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวคราวหน้าค่อยไปซ่อมกันแล้วกันนะมะเหมียว
โอ้นั่นไงครับ Snowman เต็มไปหมดเลยครับอาจารย์
โอ้โหสวยถูกใจมากเลยนะครับมะเหมียวแบบนี้เราจะต้องได้ราคาดีแน่นอน งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขอรับไปเลยก็แล้วกันนะครับมะเหมียว
ไหนบอกว่าให้เขาไปส่งให้ไงล่ะครับอาจารย์
อ๋อใช่ลืมไปเดี๋ยวพวกเราจะต้องไปนอกเมืองงั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนช่วยไปส่งให้ทีนะครับมะเหมียวขอบใจมากล่ะได้เลยค่ะรับรองพวกเราจะรีบไปส่งเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ไปเร็วเข้าอาจารย์มะเหมียว
พี่เอกมาแล้วเข้าอาจารย์มะเหมียวเขาให้แผนที่มาแล้วเราจะต้องไปส่งหลายที่มากๆเลยนะเนี่ย
เจ้าบอช่วยฉันยกตุ๊กตาก่อนเร็ว
นี่ไงเก็บใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว
ฉันเตรียมกระเป๋าตังค์ให้เรียบร้อยแล้วนะ
ฮะพวกเป้งนายเตรียมกระเป๋าตังค์แล้วงั้นเหรอ
ใช่แล้วก็ฉันตัวเล็กอะฉันถือได้แค่กระเป๋าตังค์อะ
อ๋อดีมากเลยมาที่แรกเขาบอกว่าส่งที่หน้าโรงเรียนงั้นเหรอ
ใครสั่งมาหน้าโรงเรียนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
หน้าตาคุ้นๆนะสองคนนั้นนะ
พวกเป้งนายเตรียมคุกกี้มาด้วยเปล่า
เตรียมมาแล้ว
อ๋อดีมากเลยคุณผอ.คะแล้วก็เจ๊คนสวยได้สั่งตุ๊กตา Snowman หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วแหละพวกเราสั่งมาเนี่ยจะมาฉลองคริสต์มาสหน้าโรงเรียน
อันนี้ค่ะพวกเราเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วที่สำคัญมีของแถมมาด้วยนะคะ
ฮะอะไรนะมีของแถมด้วยอย่างนั้นเหรอ
ของแถมที่ว่านั้นคืออะไรงั้นเหรอจ๊ะ
นั่นน่ะสิผอ.อยากรู้แล้วล่ะ
นี่ไงคะของแถมก็คือขนมเค้กแล้วก็ขนมคุกกี้
โอ้โหน่าอร่อยนะเนี่ย
ลองชิมดูก่อนก็แล้วกัน
อืมแข็งชะมัดเลย
เป็นไงบ้างคะ
ก็อร่อยดีนะแต่ว่าน้ำตาลเคลือบแข็งอ่ะ
อ๋อน้ำตาลเคลือบแข็งก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นแอปเปิ้ลอะไรนะ
เขาเรียกว่าแอปเปิลเคลือบน้ำตาลพี่ฝน
แอปเปิ้ลเคลือบน้ำตาลรสชาติดีใช่หรือเปล่าคะ
อืมอร่อยมากเลยล่ะจ้า
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวคราวหน้ามาอุดหนุนนะคะคราวนี้ให้ชิมเฉยๆ
คราวหน้าต้องมาอุดหนุนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะทำขนมคุกกี้แล้วก็แอปเปิ้ลเคลือบน้ำตาลขาย
เขาไปกันแล้วงั้นเราก็ตั้งตุ๊กตาหิมะเลยนะครับ
ได้เลยค่ะผอ.เดี๋ยววันนี้พวกเราจะต้องกินหมูกระทะกันด้วยนะคะ
ต่อไปส่งที่ไหนเหรอพี่ฝน
ต่อไปน่าจะต้องส่งแถวนี้ละมั้ง
ฮะส่งที่เนี่ยนะ
ฮะไม่ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กที่ไหนกันแน่นะ
เดี๋ยวก่อนฉันดูก่อนเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายฝั่งนี้เหรอ
ทำไม GPS ไม่ทำงานอีกแล้วอะ
เว้ออย่านั่งทับ GPS สิ
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
อ๋อ นี่เราจะต้องมาส่งอ๋อรู้แล้วอ๋อนี่นา
นี่พวกเธอนะมากันช้าจังเลยนะ
อ๋อขอโทษทีนะเพราะว่าพวกเราจะต้องไปส่งหลายที่งั้นเอาอย่างนี้ฉันมีของแถมมาให้ก็แล้วกัน
เป็นอะไรกันเนี่ยโอ้ขนมเค้กอร่อยอร่อย
อร่อยจริงหรือเปล่าคะ
จริงสิจ๊ะ
ถ้าอร่อยคราวหน้าอย่าลืมมาซื้อพวกเราด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะพาเพื่อนคนอื่นไปซื้อด้วยนะ
ฮะจริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ
อ๋อดีใจจังเลยงั้นเอาอย่างนี้พวกเราออกเดินทางได้
บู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 
เบอร์ GPS ต่อไปเขาบอกว่าให้เราไปส่งที่ไหนงั้นเหรอ
บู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 
พวกปิ๊กบอกว่าไงนะ
อะไรนะเจ้าโบ้ตรงไปก่อน
ตรงไปก่อนแล้วไงต่อ
แล้วก็เลี้ยวขึ้นตรงนี้
<laughs> เกือบเลี้ยวไม่ทัน
พี่ฝนขับช้าๆหน่อยดิ
ฮะขับช้าๆเดี๋ยวไปไม่ทันนะ
แสดงว่าจะต้องไปที่นั่นแน่นอน
ที่นั่นนะที่ไหนงั้นเหรอ
พี่เอกคิดไว้ที่หนึ่งที่จะต้องไปอะนะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านของหัวหน้านี่เอง
บ้านของหัวหน้าแล้วต้องไปทางไหนอ่ะ
พี่ฝนเลยหรือเปล่าเนี่ย
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกๆแล้ว
เจ้าโบอ่าน GPS กลับหัว
ฮะจริงเหรอ
จริง
<laughs> ใจเย็นนะใจเย็นไปทางนี้ต่อใช่หรือเปล่า
มีทางเดียวแหละนี่ทางเข้าบ้านเขา
ถนนลื่น
เอาพี่ฝน
แย่แล้ว ทำไงดีนะ
รถติดของแท้เลยทำไงดีคราวนี้
ถนนลื่นเมื่อกี้นะพี่ฝนเสียหลักดีนะไม่เป็นอะไร
แล้วทำไงล่ะคราวนี้จะไปส่งของยังไงอะ
ลงก่อนดีกว่าพวกเรา
ฮะเราจะขึ้นยังไงตอนนี้เราอยู่ใต้ถนน
ขึ้นยังไงอ่ะ
บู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 
เดี๋ยวกระโดดตรงนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยกระโดดขึ้นไม่ได้แฮะ
กระโดดขึ้นไม่ได้หรอกพี่ฝนทางมันชันเกินไป
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขึ้นไป ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันใช้เจ็ตแพ็ค เฮ้ยอะเด แล้วขึ้นมาทางไหนกันนี่
ก็ขึ้นตามมานี่แหละ
ขึ้นตามมาได้ยังไงอ่ะ
ก็กระโดดขึ้นมานี่ไง
<laughs> กระโดดขึ้นมาเฉยเลยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวใช้จักรยานข้างหลังรถเราปั่นไปดีกว่านะ
แล้วทำไมพี่เอกถึงได้จักรยานคันเล็ก
ก็มีอยู่แค่คันเดียวอุ้มโบ้ไปด้วยก็แล้วกัน
เนี่ยฉันขี่คันใหญ่ได้ไงพี่เอกก็ต้องเอาคันเล็กไปขี่ไง
โอ้ ดูข้างหน้านั่นสิ
โอ้โหที่นี่จัดใหญ่โตน่าดู
ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่มากเลยนะพวกเรา
ต้นคริสต์มาสเห็นตั้งแต่หน้าประตูเลยอะ
เดี๋ยวก่อน นั่นใครกันงั้นเหรอ
ทางนี้ครับทางนี้
ทางนี้ค่ะทางนี้พวกเรายืนคอยมา2 ชั่วโมงแล้วไปทำอะไรกันอยู่เนี่ย
คือว่ารถมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ
ขอโทษด้วยค่ะคือว่าถนนลื่นทำให้รถเสียหลักหล่นลงไปข้างทางนะคะ
โอ้คุณรัตนาครับถนนลื่นนะครับเขาเลยขับรถตกข้างทาง
โหขับรถตกข้างทางงั้นเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะครับพวกเราขับรถตกข้างทางไปเมื่อกี้
แล้วเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรครับแต่รถติดอยู่ใต้ทาง
โอ้น่าสงสารจังเลยงั้นเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวก่อนนี่ให้อะไรฉันมาเหรอ
ขนมเค้กพวกเราอบมาเองครับ
ออกมาเองอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะครับเราอบขนมเค้กแล้วก็นำมาให้ทุกคนที่สั่งซื้อตุ๊กตาหิมะนะครับ
โอ้โหดีจังเลยนะอร่อยจริงๆงั้นเอาอย่างนี้ขนมเค้กถูกใจมากงั้นฉันขอสั่งเยอะๆขนมเค้กสัก200ก้อนก็แล้วกันจ้า
แล้วพี่ฝนจะทำทันเหรอเนี่ย
ฮะสั่ง200ก้อนเลยงั้นเหรอ ว้าว ดูนี่สิ พี่เอกพี่ฝนได้ค่าทำขนมเค้กสั่งซื้อมา200ก้อนแล้ว
ตะกี้ยังปัดมือบอกไม่ทำอยู่เลย
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะรีบทำขนมเค้กไปให้ แต่ก่อนอื่น ตอนนี้เราจะต้องไปสร้างฐานการผลิตขนมเค้กกันก่อนแล้ว
ทำไมเราต้องสร้างฐานการผลิตเราแค่ซื้อเตาอบมาเพิ่มไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พวกปิ๊กเราจะต้องมีสถานที่เพิ่ม เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
ฮะยังไงอ่ะ
ไปซื้อบ้านใหม่
เดี๋ยวพี่ฝนซื้อบ้านใหม่เลยเนี่ยนะ
<laughs> ซื้อบ้านใหม่ไงจะได้มีสถานที่ในการทำขนมเค้กด้วยนะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าบ้านใหม่สำหรับทำขนมเค้กมาแล้วครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วรู้ได้ไงว่าเราจะทำขนมเค้ก
เราโทรมาจองแล้วเรียบร้อย
อ๋อพี่ฝนโทรมาจองตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โทรมาจองระหว่างทางเมื่อกี้นี้ไง
แล้วบ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่นี่เหรอ
หลังไหนเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวพาไป
บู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 
บอกว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
เจ้าบอบอกว่าก็หลังนั้นแหละหลังที่ตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
หลังที่ตั้งอยู่ตรงนั้นงั้นเหรอ
อธิบายอะไรไม่เห็นเข้าใจเลยโบ
<laughs> นี่ไงมาทางนี้เร็วเข้า
ก็บ้านพี่ฝนไม่ใช่เหรอ
บ้านพี่ฝนที่ไหนดูให้ดีก่อน
ไหนอ่ะก็บ้านที่ฝนก็ตั้งอยู่นั่นไง
ไม่ใช่ดูให้ดีก่อน
อ้าวแล้วอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
ใครเอารั้วอะไรมาติดไว้หน้าบ้านพี่เอกเนี่ย
นี่ไงเซอร์ไพรส์
ฮะ เดี๋ยว
ไม่อ่ะ
นั่นบ้านพี่เอกไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
แล้วพี่ฝนเอาไปทำขนมซะแล้ว
ฮะสวยหรือเปล่า
ก็สวยดีอยู่หรอกนะ
เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าอยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้สวยมากเลย
เปิดประตูดิ
นี่ไงโอ้โหอย่างสวยเลยนะเนี่ย
มีลายที่พื้นด้วย
ใช่มีลายที่พื้นด้วยเหมาะกับการที่จะเปิดร้านทำขนมเค้กวันคริสต์มาสมากๆเลยนะขอบอก
แถมมีแปลงดอกไม้ใหญ่โตด้วย
ถูกต้องเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่านะ
มีชั้นสองตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวในบ้านฝั่งนี้ไม่ได้ปรับปรุงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องเป็นด้านบนแน่นอน
ก็ตรงนั้นเป็นห้องนอนพี่เอกกับห้องน้ำห้องครัวก็เลยไม่ต้องปรับปรุงละมั้ง
ถ้าอย่างนั้นนี่ไงบนระเบียงบ้านเขามีการปรับปรุงเพิ่มเติมชานยื่นออกมานิดหน่อยแถมมีต้นคริสต์มาสสวยๆด้วยนะ
แปลกมากเลยนะพอบ้านพี่เอกมีสองชั้นนี่มันดูแปลกๆชอบกลนะ
อย่างสวยเลยมีห้องตั้งหลายห้องแน่
โอ้โหนี่อยู่ไม่พอแล้วคนเดียวเนี่ย
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้ชั้นล่างไว้ทำขนมก็แล้วกันนะ
ชั้นล่างไว้ทำขนมงั้นเหรอ
ใช่ใช่ชั้นบนนี่ก็เอาไว้พักผ่อนอยู่อาศัยแถมมีห้องออกกำลังกายให้ด้วย
นี่ห้องออกกำลังกายฟิตเนส
แล้วก็มีอันนี้ด้วยห้องร้องเพลงมีกีตาร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เขาเรียกว่าห้องซ้อมดนตรี
นั่นแหละทุกคนโอ้โหครบครันครบเครื่องมากๆเลยนะ
โอ้ไม่คิดว่าจะได้บ้านหรู
บ้านหรูอย่างสวยมากเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝนนะจะใช้ชั้นล่างในการทำขนมเค้กพี่เอกก็อาศัยอยู่ข้างบนก็แล้วกันนะ
โอเคตามนั้นเลยอยู่ดีๆก็ได้บ้านใหม่เฉย
เดี๋ยวพวกปิ๊ก เดี๋ยวคราวหน้านะเราไปซื้อบ้านฝั่งเรามั่งดีกว่านะ
ฮะหมายความว่าไงคราวหน้าซื้อบ้านฝั่งนู้น
ก็ฉันจะทำขนมคุกกี้ขนมเค้กวันคริสต์มาสขายยังไงแล้ว
อ๋อคราวหน้าจะทำขนมวันคริสต์มาสมาขายนั่นเอง
ถูกต้องเลยเดี๋ยวขอบินวนดูรอบๆบ้านก่อนก็แล้วกันอย่างสวยเลยนะเนี่ย
โอ้โหประดับประดาซะเต็มที่เลยนะ
สวยมากๆเลยนะดีจังเลยนะที่เราได้บ้านหลังใหม่มานะ
ใช่แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บ๊ายบาย